สำหรับคนทำกับข้าวทานเอง บางวันก็ขี้เกียจทำอะไรที่ขั้นตอนเยอะๆ อยากทำง่ายๆ ทานง่ายๆ เมนูนี้เลยครับ ต้มผักกาดดองหมูสามชั้น ส่วนผสมน้อยทำง่าย ต้มทิ้งไว้กลับมาอีกทีหมูเปื่อยนุ่ม ปรุงรสนิดหน่อยอร่อยเลย ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของต้มผักกาดดองหมูสามชั้น มีผักกาดดองครับ ใช้เป็นผักกาดดองเปรี้ยวนะครับ ล้างสักน้ำสองน้ำครับ ก็ดูความเปรี้ยวครับ ถ้าเปรี้ยวมากก็ล้างสักหลายน้ำหน่อย หมูสามชั้น รากผักชี กระเทียม ไทยขาว อันนี้พริกไทยตำ พริกไทยเม็ดตำเองนะครับ ซุปก้อนรสหมู ซีอิ๊วขาว เกลือป่น เรามาเริ่มกันที่ผัดรวนหมูสามชั้นกันก่อนเลยครับ นำหมูใส่กระทะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ในการรวนหมู ใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ให้พอหมูมีรสชาติ เราทำแบบนี้นี่จะทำให้หมูเราหอมนะครับ จะทำให้น้ำซุปมีความหอมด้วย เหมือนกับเรานำหมูมาย่างก่อน มาดัดกระทะก่อน ใส่แค่เกลือนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ผัดรวนไปเรื่อยๆ จนหมูเราเซ็ตตัว แล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะครับ เราใส่เกลือเล็กน้อยลงไปผัดกับหมูนี่ทำให้หมูเรามีรสชาติ มันจะอร่อยกว่าที่เราจะนำหมูสดลงไปใส่ในน้ำต้มเลยนะครับ เราผัดไปบ้าง เราปล่อยให้มันดาดกระทะไปอย่างเงี้ยครับ ปล่อยให้มันนิ่งๆบ้าง มันจะได้ส่วนที่โดนกระทะเนี่ยจะมีรอยไหม้หน่อยๆครับ วิธีนี้นี่นอกจากจะทำให้หมูเรามีกลิ่นหอมแล้วนะครับ น้ำซุปมีความหอมแล้วเนี่ย เวลาเราต้มไปเวลาหมูเปื่อยเนี่ย หมูจะไม่เปื่อยเละนะครับ มันจะทำให้หมูนุ่มเด้งนะครับ พอเราผัดรวนมาจนส่งกลิ่นหอม สังเกตว่าจะมีน้ำมันเคลือบชิ้นหมูเนี่ยครับ ก็ใช้ได้เลยครับ วันนี้ผมจะต้มกับกระทะเลยนะครับ ถ้าใครจะต้มกับหม้อก็ตักไปใส่หม้อได้เลยครับ อันนี้ผมต้มกับกระทะเลยก็ใส่น้ำเลยครับ ใส่น้ำแล้วก็เติมเกลือป่นครับ ซุปก้อนรสหมูครับ จะใส่ผักกาดดองลงไปตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบผักกาดดองแบบนิ่มมากนะครับ ค่อยใส่หลังจากนี้ก็ได้นะครับ ต้มหมูไปสักพัก แต่ผมชอบแบบเปื่อยๆเลยครับ ผักกาดดองนี่ถ้าเราซื้อมาแล้วมันมีกลิ่นสาบนะครับกลิ่นสาบของผักกาดดองเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นสาบเนี่ยเราสามารถนำไปลวกก่อนได้นะครับ ลวกแป๊บหนึ่งครับมันก็จะช่วยได้ ถ้าได้ผักกาดดองที่แบบเปรี้ยวกำลังดีนี่มันจะอร่อยมากครับเมนูนี้ ถ้าเราไม่ใช้เป็นหมูสามชั้นนี่เราสามารถใช้เป็นกระดูกหมูส่วนอื่นได้นะครับเป็นกระดูกเล้งกระดูกซี่โครงกระดูกอ่อนก็ได้ครับ วันนี้อยากทานแบบใส่หมูสามชั้นนะครับแบบง่ายๆ ก็ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปเลยครับ พริกไทยป่นครับ เหลือแต่ซีอิ๊วขาวไว้ปรุงรสตอนท้ายนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบครับมีฟองก็ให้เราช้อนฟองทิ้งนะครับ หมูสามชั้นนี่อาจจะไม่มีฟองเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นส่วนกระดูกนี่ จะมีฟองเยอะกว่าครับเพราะว่ามันมีเลือดมีคราบไขมันมากกว่านะครับ เราช้อนฟองทิ้งนี่จะทำให้น้ำซุปเราใสน่าทานนะครับ ครับพอช้อนฟองเสร็จแล้วก็ให้เราเบาไฟลงนะครับ เอาแค่พอเดือดครับ ใช้ไฟอ่อนๆต้มไปอย่างเงี้ยครับ เอาแค่พอเดือดพอ น้ำซุปก็จะได้ใสนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำซุปจะข้นนะครับจะขุ่น ไม่น่าทาน ต้มไปจนผักกาดจนหมูเราสุกนิ่มตามที่เราต้องการเลยครับ เราต้มหมูมาประมาณห้าสิบนาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ก็น่าจะสุกดีแล้วเปื่อยดีแล้วนะครับ นี่ครับ พอสุกเปื่อยตามที่เราต้องการแล้วก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบครับ พอได้รสชาติตามที่เราชอบได้หมูเปื่อยตามที่เราต้องการนะครับผักกาดก็นิ่มดี ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ต้มผักกาดดองหมูสามชั้นครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดูครับ หมูเปื่อยนุ่มผักกาดกำลังดีครับ ความเปรี้ยวของผักกาดดอง กลมกล่อมมาก เมนูง่ายๆแต่อร่อยไม่ธรรมดาครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ